เคล็ดลับทำงานไปเที่ยวไปครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรวยขึ้นครับ คุณต้องเที่ยวครับ และเที่ยวไปด้วยก็ต้องทำงานด้วย ถ้าเราทำงานที่ไม่ได้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะครับ นั่นก็เรียกว่ามันอาจจะเป็นชีวิตที่อยู่ในกฎเกณฑ์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานได้ด้วยนะ แล้วก็เที่ยวได้ด้วย เงินยังเข้าด้วยครับ แบบนี้โคตรดีเลยนะครับครูซ่ามีคำแนะนำไหมเกี่ยวกับสิ่งนี้เวลาเที่ยวแล้วได้เงิน
โอเค ก็อย่างแรกนะคะ เวลาที่เราเที่ยวอ่ะมันเป็นเวลาที่เรามีความสุข แล้วเมื่อไหร่ที่ใจเรามีความสุขอ่ะมันดึงดูดเงินทันทีเลย จริงป่ะ เห็นป่ะ เวลาแบบเวลาเรามีความสุข เฮ้ย เงินโอนเข้าอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็คือไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอะถ้าใจคุณมีความสุขอะเงินเข้าแล้ว อย่างถัดมาเลยคุณต้องทำอาชีพที่มันอะสามารถ support ความฝันคุณด้วย ใครที่บอกว่าอยากจะแบบทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วย แต่ถ้าคุณเลือกอาชีพหรือเลือกโจทย์ชีวิตที่มันไม่ใช่ มันก็ไม่มีทางไปถึงค่ะ อย่างอาชีพของพวกเราอะครูซ่าเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะ อย่างโอป้าก็เป็น
เป็นครูโค้ช
ครูโค้ชบนโลกออนไลน์อย่างเงี้ย เราต้องบอกเลยว่าไม่ว่าวันนี้เราจะอยู่ที่ไหน ถ้าตรงนั้นนะคะ มีอินเทอร์เน็ต พวกเราทำเงินได้หมดเลย แล้วพวกเราก็ผลิตเงินมาไม่รู้กันคนละกี่สิบล้านแล้วเนาะ จากโลกออนไลน์จากมือถือเครื่องเดียวนะคะ จากการที่เราทำสิ่งที่เรารักและก็รักสิ่งที่เราทำ
แล้วก็หลายคนบอกว่าตัวเองไม่มีต้นทุนใช่ไหมครับ ปากคุณหน้าคุณครับ เงาหน้าเราเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่แพงที่สุดครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากทำเงินนะครับ ต้องเอาตัวเราเป็นทรัพย์สินที่แพงที่สุดครับ
ถูกต้อง
อ่ะพิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์นะว่าฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุดครับโอปป้าอิสานและครูซ่าสวัสดีครับ